นี่คือโครงสร้างของดอกกุหลาบสมัยเก่า ส่วนที่หนึ่งกลีบเลี้ยง ส่วนที่สองกลีบดอก ส่วนที่สามก้านดอก และส่วนที่สี่เกสร จากนั้นก็จะผ่าเพื่อดูโครงสร้างภายในของดอก ตรงนี้จะเป็นรังไข่ในรังไข่จะมีออวุล